สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม thekookna Channel วันนี้กลับมาอีกครั้ง โอเค วันนี้กลับ มาอีกครั้งกับแปลกๆหน่อย วันนี้จะเป็นการรีวิว อาหารหรือเปล่า ไม่ใช่ รีวิวสถานที่ที่เป็นอาหารนั่นเดี๋ยวกล้องมันมืดจังวะ เอ๊ะ เพิ่มอีกหน่อยปะล่ะ เอา20ไปเลย จอไม่ดีป่ะวะ ชึบโอเคแป๊บนึงนะครับ เอา สงสัยไว้ว่าลำเพียนโอเค ก่อนอื่นเลยผ่อนเพลงก่อน โอเคก็ วันที่31กุ๊กไปมาวันฮาโลวีนแต่หน้าปกเป็นเขียนว่ารีวิวไปห้างวันที่111เพราะเลขมันสวยดีนะแต่ว่าช่วงนั้นไปก็ไปฮาโลวีนพอดีไป เพราะว่า ไปถ่ายรูปเล่นด้วยแล้วก็อยากได้ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นที่มันดีๆโอเคกูเป็นคนชอบกินปลาหมึก วาซาบิมากที่มันเป็นปลาหมึกสดอะสับๆๆแล้วก็ใส่วาซาบิโอเคไม่รอช้าเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงมั่งนี่อย่างแรกกูไปถึง ปั๊บ นี่เป็นไง นี่คือสถานที่ห้างดองกี้ห้างดองกี้ที่กูไปคือตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็ที่จอดรถก็ใหญ่ สบายมากถ้าใครไม่ชอบจอดที่เซ็นทรัลเวิลด์มาจอดที่นี่ได้ที่นี่ใหญ่กว้างมากที่สำคัญค่าจอดรู้สึกจะฟรีประมาณชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละแต่ปกติกูก็ถ้าไปจอดกูจะไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เดินเล่นเซ็นทรัลเวิลด์แล้วข้ามมาที่ดองกี้มาซื้ออะไรนิดหน่อย ซื้ออะไรกินไม่นิดหน่อยวันนี้ก็หมดเป็นพันบางทีก็เป็น1,500บางทีก็500เองบางทีก็มีนะโอเค เดี๋ยว ต่อด้วย ไปต่อไปมันจะ เป็นคลิปทางขึ้นบันไดชึบช่วงนั้นไปฮาโลวีนดู นี่ก็เทศกาลฮาโลวีนดองกี้นะ ก็ยังต้องล้างมืออะไรอย่างนี้อยู่เดี๋ยวให้ดูทีนึงเนี่ยกูขึ้นลิฟต์มาชั้น2นะห้างดองกี้ จากเซ็นทรัลเวิลด์ก็สะพานเชื่อมปุ๊บปั๊บเดินขึ้นมาชั้น2ก็เห็นบรรยากาศพนักงานคนนี้ที่เนี่ยกำลังรูปผมอยู่ก็กำลังทำความสะอาด รถเข็นแจกถุงมือต่างๆนะ โอเคแล้วไม่รอช้าเราไป ดูกันต่อเลยดีกว่าว่านี่คือที่กูซื้อมาล่าสุดกูซื้อ299ปลาโอป่ะ หรือทูน่าดิทูน่า กินงานดีมากงานดีมาก งานดีอร่อย10คำ299หรือคุณอยากจะกินที่ดีกว่านั้นก็เป็น399ก็ได้10คำ เน้นๆพรีเมียมสุดๆที่สำคัญมัน เข้าใจคำว่าแบบการ์ตูนเลยว่าอร่อยฉีกเสื้อ อร่อยจะบินได้อย่างนั้นเลยเพื่อนเอ้ย ให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูรูป นี่ก็มีแซลมอนต่างๆเนี่ยมีแซลมอนมีซูชิต่างๆเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเคยไปก็คงเคยเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยให้วนอีกรอบหนึ่งสองรอบ หรือมี ปลา ซาบะมีเนี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วแต่เพื่อนชอบเนาะ โอเค นี่อย่างที่บอกรีวิวห้างดองกี้วันที่111นะนี่ก็ผ่านไปแล้วทั้งโซนหน้าร้านโซนห้างปุ๊บแล้วก็ไปถึงโซนที่เป็นปลาดิบ ต่อไปเป็นของกินเล่นของกินเล่นเยอะมากไม่โอ้โหเยอะเยอะจริงๆ ไม่ว่าที่กูเจอแล้วกูชอบเนี่ยกูชอบไปตรงนี้ ทาโกยากิแต่ว่า นี่วันนี้อันนี้ถ่ายให้ดูที่มันเป็น อะไรนะยากิโซบะเส้นอุด้งกับทาโกยากิอยู่ด้วยกันเว้ยมันน่ากินมากเพื่อนเอ้ยมันน่ากินมาก แบบ คือเข้าใจ feel ในหนังการ์ตูนญี่ปุ่นจริงๆที่เราเจอแบบยากิโซบะแล้วก็แบบเป็นเส้นๆเงี้ยแล้วก็มีทาโกยากิประมาณกูนับได้ประมาณ4ลูกแล้วก็ยากิโซบะอิ่มอ่ะแล้วก็มีถ้ามีกินชาอิ่ม เนี่ย กินอิ่มกินอิ่มพูดเลยว่าอิ่ม มาต่อไปยากิโซบะต้องเป็นโฮเด้งโฮเด้งเยอะมาก มีทั้งโซนแบบที่เป็น เนื้อสัตว์เป็นปลาเป็นหมูเป็นไส้กรอกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมอนในรูปอะใช่ป่ะก็จะเป็นโซนผักต่างๆเป็นแป้งเป็นอะไรเนี้ย น่ากินอร่อยอร่อยเพื่อนแบบโอ้โหแบบ ห้างนี้ถ้าไปตอนมีตังยังไงก็แบบถ้าไม่ระงับจิตใจอะยังไงก็บานปลาย เพราะว่า มันของน่ากินเยอะมากและสิ่งสำคัญราคา กูกล้าพูดเลยว่าถูกที่สุดที่กุ๊กเดินห้างมาไม่ไอคอนสยามใกล้บางเถอะแต่วันที่นี่ถ้ามีโอกาสไปก็จะไปเดี๋ยวให้ดูภาพ ฟันร้อนๆเลยฟันร้อนๆ จุดโฮเด้งข้างหลังกูก็จะเป็นเผือก เผือกญี่ปุ่นนะเผือกมันม่วงไม่ใช่เผือกมันม่วงญี่ปุ่นมีมันทั้งมันอบมันทอดแล้วแต่ชอบมันพงมันเผานะ ควันฝอยๆเลย นี่ก็ผ่านไปแล้วทั้งโซนปลาดิบแซลมอนซาซิมิ ซูชิต่อไปเป็นโซน ร้านอาหารที่นั่งกินในนั้นแต่ว่าก่อนกินต้องเอาของรถเข็นเนี่ยไว้ข้างนอกแล้วก็ฝากของไว้แล้วก็เดินเข้าไปกินร้านนี้กุ๊กมีของกินมากมายที่สำคัญอร่อยมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะไม่แพง ถ้าเทียบกับราคาและคุณภาพถือว่าสมส่วนกันและดีมากวันแล้วกูก็ไปสั่งราเมงกินราเมงหน้าตาแปลกๆแต่ว่ารสชาตินี่แม่ง very good เลย อร่อยกว่าหลายๆที่นี่ราเมง แฟนกุ๊กกินยากิโซบะเนาะแล้วว่าแต่ว่ากุ๊กกินราเมงเห็นป่ะน้ำหมูน้ำข้น มันก็ดูไม่ค่อยข้นมันก็จางๆใช่ไหมไข่ก็แบบไม่ค่อยมาตูมใช่ป่ะปกติมันจะน่าตูมส่วนหมูชาชูก็รู้สึกแผ่นหนาไปไม่มีมันแต่แม่เจ้าอันนี้กุ๊กบอกก่อนว่ากุ๊กสั่งเป็น เพิ่มข้าวโพดกับเพิ่มสาหร่ายหมูในชามมี3ชิ้นอยู่แล้วไข่ก็เติมไข่ต้มก็มีครึ่งชามไม่มีข้าวโพดนะ พอกุ๊กเนี่ยใส่มากินเนี้ยอร่อยมากอร่อยจริงๆน้ำซุปมันดีมาก น้ำซุปแบบมันหวานพอดีไม่ได้หวานจากข้าวโพดที่กูใส่เพิ่มมาแต่ก็เพิ่มแหละอร่อยอร่อยกลมกล่อมกลมกล่อมแบบ มันพอดีพอดีแล้วสาหร่าย ทุกอย่างหมูดีแต่เส้นน่ะเส้น drop หน่อยเส้นไม่อาจไม่ใช่พระเอกในชามนี้แต่ว่าน้ำซุป หมูดีมากๆเห็ดดีมากๆคือถ้าใครชอบกินราเมงไปกินได้กุ๊กเส้นทางตะวันอวบดีน้ำซุปแบบกุ๊กกินหมดชามตามธรรมเนียมที่แบบอร่อยต้องกินให้หมด กูเป็นคนชอบกินราเมงมาหลายปีแล้วแหละแต่เพิ่งมากินจริงจังในช่วง3ปีหลังเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบ โพสหรืออะไรมากนะ ชอบกินราเมงเพราะว่ามันอย่างที่บอกราเมง มันเป็นของที่เหมือนข้าวมันไก่ไทยอ่ะ ข้าวมันไก่ไทยคือ บางข้าวมันไก่ก็แบบบางอันข้าวดีบางอันไก่ดีบางทีน้ำซุปดีบางทีน้ำจิ้มดีราเมงก็คล้ายๆกันบางเส้นสุดยอดน้ำซุปสุดยอดหมูสุดยอดอะไรประมาณนี้ บาลาคล้ายๆกันคล้ายๆกัน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนี่บรรยากาศในร้านญี่ปุ่นนะก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเนาะก็แค่มีธงฮาโลวีน โต๊ะบรรยากาศตอนกุ๊กไปก็ไปช่วงบ่ายคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรที่แบบเป็นพิเศษโต๊ะก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือ ก็มาตรการก็ไม่ได้นะถ้าพูดจริงไม่ได้แบบ ห่างกัน1 เมตรก็เป็นโต๊ะแบบเนี้ยแบบเว้นทางเดินเฉยๆแต่ไม่ได้ คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่โอเคพอเสร็จแล้วเราก็เก็บจ่ายตังค์เรียบร้อยเนี่ยนี่ก็คือแบบของที่กูซื้อมาทั้งหมดในวันนั้นเนาะมีไข่หวานมีซุปมิโซะมีปลาหมึกวาซาบิที่กุ๊กชอบแล้วก็มีมาม่าของลูกมีไข่หวานของแฟนปลาโออันนึง กุ๊กไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะเพราะว่าแบบ แล้วก็มีชีสแท่งเพื่อนๆเคยกินปะชีสแท่งที่เป็นแท่งๆเนี่ย เขาบอกว่ากินร้อนก็อร่อยกินเย็นก็ดีกุ๊กกินเย็นแล้วกุ๊กก็รู้สึกว่ามันดีนะแต่ว่าแฟนบอกว่าถ้ากินร้อนๆมันจะดีมากแต่กูยังไม่ได้กินร้อนมีแท่งหนึ่งของปลาวาฬยังไม่กินกูกินแล้วฉันกินแล้วเหลือแต่ของปลาวาฬ ก็นอกจากไปหลอยลูกวันนั้นกูหมดไปประมาณ ของที่อยู่ในถุงนะประมาณพันกว่าบาท 1,500 บาท ของที่อยู่ในถุงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1,500 บาท แต่รวมรามงราเมงอะไรแล้วอ่ะรวมรามงราเมงอะไรแล้วทั้งหมดเป็นประมาณ 1,300เองราเมงที่กุ๊กกินเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยหมดเนี้ยทั้งของชันของกุ๊กเนี่ยประมาณ300กว่าบาทเองยากิโซบะประมาณ89 บาทมั้งของกุ๊กประมาณเท่าไหร่วะ100กว่าบาทแล้วก็เครื่องเคียงนิดหน่อยเครื่องเคียงนี่ข้าวโพด15 บาทสาหร่าย10 บาทมั้งถ้ากุ๊กจำไม่ผิดนะ ประมาณเนี้ยหรือว่า200มั้งกุ๊กจำไม่229มั้งชามเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็เนี่ยพอซื้อเสร็จก็เนี่ยมีโซนให้นั่งกินนะเพื่อนเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ว่าซื้อเสร็จแล้วแบบ ความต้องการมันสูงมากในการอยากรับประทานของสดของดีคุณภาพก็นั่งโจ๊ะกันตรงนี้เลยนั่งโจ๊ะนี้เลยก็แบบมีหลายคนที่มานั่งโจ๊ะกันนั่งกินกันเนี่ยเห็นป่ะพี่ข้างหลังเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยพี่คนเนี้ย พี่คนนี้เนี่ยที่กุ๊กวงไว้ด้านหลังข้างบนเนี่ย ก็เนี่ยมีหลายคนที่นั่งกินตรงนี้ก็มีมันก็กินได้เลยแล้วก็มันก็บรรยากาศดีคนก็ไม่ได้เยอะหรืออะไรแล้วก็ อ๋อแล้วกุ๊กก็รู้ทิปมาจาก น้องสาวกุ๊กชื่อไมค์ตอนนี้อยู่ RV การตลาดไมค์บอกว่าที่ดองกี้มีโมโม่คนน้อยไม่ต้องต่อคิวไปกินได้เลยแล้วก็บริการเร็วเยอะมากบริการพนักงานบริการเร็วบริการไม่ชงไม่ช้าของดีคุณภาพไปลองได้โมโม่ที่ดองกี้แต่กูไม่รู้อยู่ชั้นไหนนะ แต่ถ้า เดดมบาร์บีคิวกูรู้บาร์บีคิวบุฟเฟ่ที่นี่ก็เคยลงนะ โอเค สำหรับ thekookna Channel วันนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว ห้างกินอาหารครั้งแรกของช่องเราเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ได้ที่สำคัญฝากกด Subscribe ด้วยครับใกล้ถึง100 sub แล้วเนาะถ้าถึง100ก็ขอ120 140 200 300ต่อไปครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย